สวัสดีค่ะพี่น้องมากินข้าวกับสาวอรัญเด้อค่ะข้าวแลงอ่อม อ่อมเครื่องในค่ะใส่บักเขือใส่ ผักชีลาวใส่ต้นหอมพี่น้องมากินข้าวกับสาวอรัญเด้อค่ะ มาจะมาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องจ๋า สู่ทุกมุมโลกเด้อค่ะในคำนี้ให้พี่ให้น้องเด้อจ้ะเด้อ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะ หยุมอัน <laughs> หยุมผักค่ะพี่น้อง ใส่บักเขือใส่ตับไก่ค่ะ มาจ้ะมา ใส่มือเนาะพี่น้อง ใส่มะเขือ มะเขืออันที่ว่า สาวอรัญว่าออมจริง จะบ่หยาบเด้อค่ะสาวอรัญว่าซุปก็บ่หยาบ ออมแต่พอกินพี่น้องคนเดียว แซ่บๆกับสาวอรัญเด้อจ้ะมากินข้าวเป็นหมู่กับสาวอรัญเด้อจ้ะพี่น้องทั่วทุกมุมโลกมากินเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะมื้อนี้เสียงบ่มีอีหลีจ้ะพี่น้อง ลม ลมซื่อๆเด้อค่ะแต่บ่หนาว หัวหอมก็เอานี่ละค่ะ ต้นหอม ผักชีลาวก็จังซื้อเพิ่นจ้ะพี่น้องจ๋าผักชีลาวซื้ออยู่นี่โอ๊ย ผักชีลาวถูกคักค่ะ บ่แพง ผักอิหยังก็บ่เท่าผักชีลาวค่ะอยู่นี่ถูกแฮงค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง สาวรันหาหมู่กินข้าวแลงค่ะ แซ่บๆกับสาวรันเด้อจ้ะ หัวใจ ตับ กึ๋นค่ะ ตับ อุ้ย เผ็ด พริกก็มาแต่บ้าน สาวรันกินอิ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บาดนี้ อิ่มอีหลีค่ะ หิวแห้งๆ หนูเขาหนูเขาพี่น้อง อยู่จังมั่งบ่บาดนี้ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง เขาเบิกเทิงกล้องค่ะ บวกกลางวาง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย เอาละค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สาวอรัญเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอรัญค่ะ เพื่อเป็นการอันมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเห็นเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ คลิปนี้สาวอรัญเอ่อ เสียงบ่ค่อยดีปานใดจ้ะ สาวอรัญขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า อิ่มแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า บ๊ายบายค่ะ